Wait a minute.
Are you serious?
ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมคนเดิม TheBeer_TH นะครับ แล้วก็ อยู่กับ Meme Guns ตอนที่ สิบเก้า นะครับ ก็ รู้จัก ช่วงต้นคลิปนี่คือรู้เลยนะครับ <laughs> ปืนแม่งโคตรมีมชิบหายเลย โอ้โห นะครับ ก็อยู่กับแวนการ์ดใน Modern สอง นะครับ โอ้โห นี่แบบ ผมผมแบบผมเพิ่งนึกได้ไงว่าแบบเฮ้ยมันมีอย่างนี้นี่ผมก็เลยเอามามาล้อเลียนหน่อยนะครับ ก็ นะครับใช้ M M ใช้โซสิบสี่นะครับ ก็ของแต่งตามนี้ครับ ก็ ใช้เป็นบาเรลยาวสุดนะครับ ก็มียาวสองแบบเอายาวนี้ดีกว่านะครับ ใกล้เคียงสุดไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใกล้เคียงอันไหนแค่ไหนนะครับ ก็นะครับใส่ไฟฉายให้มันด้วยครับ อย่างเท่เลยครับแบบมันการมีไฟฉายเราก็ใส่ให้มันนะครับ แล้วก็ใส่ scope นะครับ ไม่รู้อันไหนใกล้เคียงเอาไว้นี่ใกล้เคียงสุดครับคูณ ห้าจุดห้า นะครับ ก็ นี่สำคัญเลยครับ ไม่ใส่ไม่ได้นะครับ คือตัว สต็อกที่มันเป็นเนี่ยอันนี้สต็อกเริ่มต้นมันจะเป็นสีดำใช่ไหมครับ ผมใส่สต็อกนี้ปุ๊บมันจะเป็นสีไม้ไม้ครับจะไม้ทั้งกระบอกเหมือน เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม หนึ่ง การแลนของในบุกแวนการ์ดครับ ก็โอ้โหสุดยอดมากครับ ถ้าแต่งสิบอย่างได้นี่คือแบบโอ้นี่คือผมยิ้มหวานเลยนะครับ แต่มันได้แค่นี้นะครับ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ใกล้เคียงสุดนะครับ ก็มาดูสภาพปืนแล้วครับเป็นไงนะครับโอเค อันนี้ผมไม่จูนนะครับ เอ้ย recoil ก็เฉยๆนี่ว่าก็ได้อยู่นะครับ ก็ได้อยู่ ก็เล่นได้อยู่ ลอง auto ครับ ดูนะ auto auto เป็นไง สุดยอดมากครับ auto ลองดู ระยะใกล้นี่คือพอยิงได้ อันนี้อันนี้อันนี้ระยะกลางยิงไม่ได้ละนะครับระยะไกลไม่ต้องถามนะ เห็นตั้งแต่สามนัดแรกก็สุดยอดมากนะครับ นะครับ ก็ ก็ใครดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเดี๋ยว เราตัด gameplay เลยนะครับ โอเค เอาเฮลิคอปเตอร์ว่ะ อันนี้ผมมาอัดตอนหกโมงเช้านะครับ ก็ถ้ามันเล่นไม่ดีหรือมัน ping ขึ้นมานี่ผมไม่ต้องแปลกใจนะครับ คนเล่นไม่ค่อยมีนะครับ คือใครดูไลฟ์เมื่อตอนที่ผมพูดถึง Lucky Republic อะผม ไอ้เหี้ยโคตร combo อ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งโคตร combo อ่ะ คือ ping สามร้อยแล้วให้ทีมแบบแต้มแม่งจะจะแพ้แล้วอ่ะ โอ้โห นี่มา เราจะมาเล่นกัน เอ้ย แอล วี ที วะหนู เจอพี่แอทแทเปล่า เอ้า อ๋อ ผมลืมบอกไปว่า นี่ปืนแวนการ์ดก็มีนะครับ Snake Shot แวนการ์ดผมลืมแนะนำได้ไงวะเนี่ยบอกพี่ก็มาด้วยนะเนี่ย แนะนำทนาย เอาเอาวะ ผมเล่นแบบพิเรนนี่คือแบบสุดยอดมาก โอ้ปืนหมาจัด
Change your mags. Contact in this area.
ตูมันยิงแตกไวจังวะ เฮ้ยผมรู้สึกว่าปืนผมยิงตายช้ามากเลยนะ อย่าว่าช้าแต่โดนหรือเปล่า สวย ตัวของฉันมาแล้ว สวย สามตัวก็ยังดี
Bravo. Bravo secure. Taking the lead. Enemy Bravo. Change your mags. We're losing Bravo. Switching back. Securing Charlie. Enemy taking Bravo. Enemy U A V overhead. Friendly counter U A V is online. Enemy counter U A V is active. Enemy securing Bravo. Objective secure. Our counter U A V is active. Bravo. Throwing Semtex.
รอต้าสายมาทางนี้ละ
U A V overhead. Hostile counter U A V overhead. Secure Bravo. Hostile cluster mine active. Enemy U A V active. Enemy controls two objectives.
เพื่อน
Get after him. Precision airstrike. Find cover.
โอ้เกิดมามาก
Enemy securing Alpha. We're taking Charlie. High alert online. Enemy's taking Alpha. We're taking Bravo.
ผมไม่ได้ใช้ลูกโม่เลย โอ้โดนแย่ง
Hostile U A V in the area. Secure Bravo. Enemies deployed a counter U A V. Hostile mortar strike incoming. Securing objective Bravo. Enemy taking Charlie. Secure Bravo. Counter U A V is online. We're losing Charlie. Strike on the way. Securing objective Bravo. Control Charlie. Objective Bravo secure. Our counter U A V is active. Securing Bravo.
ไม่ตายด้วยนะ
Enemy U A V overhead. Counter U A V is on station. Control two objectives. Our mortar strike is inbound. Securing objective Charlie. Our counter U A V is active. Securing Charlie.
ลอง auto ดิ อ่ะ
Losing Alpha.
auto ดู
Losing Bravo.
ดูตรงหมามาก
We're taking Charlie. Alpha. Enemy taking Bravo. Control Charlie.
โอ้โหยังหมาปืนผมว่าปิงนั้นอ่ะ
Friendly mortar strike inbound.
ปืนหมามาก
Enemy's taking Charlie. Enemy securing Bravo. Enemy taking Bravo. Friendly gunship in the A O. We're taking Bravo. Securing objective Bravo.
เพื่อนแม่งกันชิปว่ะเฮ้ย เพื่อนแม่งกันชิปว่ะโอ้โหแม่ง Call of Duty ว่ะเพื่อน
Secure Bravo.
You're halfway to mission complete. The enemy holds two objectives. Secure those positions. We're taking Bravo. Securing Alpha. Standing by. Objective Alpha secure. Secure Bravo. Enemy taking Alpha.
โอ้
Friendly counter U A V is online. Securing objective Bravo. We're losing Alpha. Strike is inbound. We're losing Charlie. Secure Bravo. Enemy U A V active. Secure two objectives.
เขายิงอย่างเบาอ่ะ
Enemy securing Charlie. Securing objective Bravo. We control all objectives. Bravo. The enemy took Charlie. Friendly counter U A V is on station.
ปืนอย่างเบาอ่ะ พอปิงนี่คือปืนอย่างเบาอ่ะ
Charlie. Friendly mortar strike on the way.
คือเด้งขึ้นหัว สีขึ้นหัวเลย
Friendly V TOL on station.
ขอโทษที่เพื่อนตกใจ
New objective secure. We're losing Bravo. Enemy securing Alpha.
โดวันช็อตว่ะ เอาหัวด้วย
Enemy taking Bravo. Hostile U A V in the area. Enemy securing Bravo.
ปืนยิงยิงสองนัดตายเหมือนกันแต่ผมยิงช้ายิงตายช้ากว่ามันอ่ะปืนผมลั่นไวกว่ามัน ไอ้จีสามอ่ะไอ้ตัวตัวจีสามแม่งยิงตายอย่างไวแต่ผมแบบ ใช้ปืนยิงสองนัดตายเหมือนกันแต่ว่าปืนผม rate of fire ดีกว่าแต่ผมเสือกยิงตายช้ากว่ามัน ก็ดูปืนขนาดไหนอ่ะ
Enemy Alpha. Securing Charlie. We're losing Bravo. Enemy Securing Bravo. Friendly V TOL inbound. U A V ready for tasking.
ยอดนกเพื่อน
We're losing Bravo.
โอ้ยปืนยังดีแล้วลูก คือผมงงกับไอ้จีสามมากเลยจีสามมันยิงแตกไวแต่ผม ลองเซมิดิ ลองเซมิดิ จะแตกไม่ไวนี่คือฮานะ
Enemy securing Bravo.
สุดยอดมาก
Losing Alpha. U A V is exiting the A O. Friendly counter U A V is on station. Securing objective Charlie. Enemy securing Alpha. Objective Alpha is compromised. Get it back. Securing Charlie. Charlie secure. Bravo. Friendly V TOL on station. Mortar strike inbound.
ออกด้วย
Got him on the run. Get it up.
เกิดหมาอีกแล้ว
Bravo. Mortar strike on the way. Our counter U A V is active. Securing Bravo. Friendly bomb drone active.
โอ้โห
Control two objectives.
คือผมรู้สึกว่าผมแบบผมปิงนั้นอะ พี ที เค แม่งไวมากเลย
We're losing Bravo.
โอ้ยี่แปดคิวก็ดีได้มา
Mission complete.
ผมนึกว่าผมเล่นแย่กว่านี้นะผม
Solid work.
แล้วผมนึกว่าผมเล่นแย่กว่านี้นะ แต่ดูคะแนนนี่คือผมก็ไม่ได้ไม่ได้ด้อยไม่ได้ด้อยไปกว่านี้ ยังได้กับเขานะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Meme Gun ตอนที่สิบเก้านะครับก็เดี๋ยวช่วงนี้กำลังปั่นนะครับแล้วก็เดี๋ยว พอคลิปนี้ปล่อยไปปุ๊บก็เตรียมไปโหวตกันได้เลยนะครับก็ไปโหวต Meme Gun ตอนต่อไปได้เลยนะครับก็ก็คิดอยู่ในหัวนะครับก็ ไปลุ้นกันนะครับเอาจริงอ่ะใครที่มาเม้นในในคลิปผมอ่ะเดี๋ยวผมเอาไปไปเป็น list ในในการ โหวตก็ได้นะครับคือได้หมดครับ ขอแบบขอแบบขอแบบขอให้แบบมันมีอาวุธแบบในเกมก็พอครับ คือแบบเอาแบบพอได้อยู่ครับแต่แต่บางทีผมก็อาจจะ ไม่ get อย่างเช่นสมมุติว่าปืนจอห์นวิกผมไม่เคยดูจอห์นวิกผมก็ไม่รู้ปืนหน้าตาเป็นไงแต่ แต่ถ้าแต่ถ้าแบบเออถ้าจะเอาเดี๋ยวผมลองไป search ดูก็ได้นะครับเออนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับก็ใครดูใครดูคลิปถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเดี๋ยว เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย <laughs>